มันทำอะไรได้เดี๋ยวขอกด E ก่อน ปึ้ง อ๋อ มันเป็นพลังตดเหรอ ตดระเบิดนะฮะ ตดระเบิดทุกคนตดระเบิด <laughs> พลังตดระเบิดนะฮะ สุดยอด ตูม อ้าว เรามาที่ไหนกันล่ะเนี่ยตอนนี้ ผมไม่แน่ใจ คือโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ขาวๆนี่คือระเบิดนะฮะ แต่เราก็มีตดระเบิดนะ เราแบบน่าจะแบบมีภูมิคุ้มกันต่อระเบิดนะ เพราะเราตดออกมาเป็นระเบิดได้ <laughs> ตุ้ม ตุ้ม โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วผมมาถูกทางหรือเปล่าทุกคน แต่เราเข้าใกล้หุ่นยนต์มากเลย เราจะต้องทำอะไรกับเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยนะฮะ เอ้ยระเบิดระเบิด no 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 โอเค เกือบตกเมื่อกี้ เราขึ้นมาบนแขนหุ่นยนต์ได้แล้วนะฮะ แขนหุ่นยนต์มันปีนได้ด้วยทุกคน อันนี้ อ๋อ ลม อ๋อ นี่ไงเส้นชัยอยู่นี่นะครับ โอเค เข้าเส้นชัยไปเลย